สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้อง <laughs> นัทสึโมโนกาตาริจังอีกแล้วจ้า ครับ
อะไรสวัสดีครับจ่าเข้มรถซิ่งครับมาเอารถทำกินมาให้เบิ่งกันแล้วนะ
จ้า ชื่อนี้มีแต่ของอร่อย
อะไรนะ
ชื่อนี้มีแต่ของอร่อย
อร่อยอร่อย
จ่าเข้มรถซิ่งมีแต่ของอร่อยนะทุกคนถ้าไม่เชื่อมาในห้องจ่าเข้มได้เลย
อ่ะ ทำไมนะ
มีแต่ของอร่อย
เข้าไปนี่
ในห้องจ่ามีแมว
มีแมวครับดูแมวเข้าจ่าเปล่านะดูฟรีฮะดูฟรีนะครับไม่พอใจได้คืนตังค์
จ้า ครับ
<laughs> นะเอาพี่น้องครับนะชั่วโมงนี้รถทำมากินนะฮะเอามาให้ชม
ต้องเข้าแล้วพี่จ๋า
ให้ดู นะฮะและรถปีใหม่ปี 19 นะครับหน้ารอ
จ้า หล่อมาก
นะครับชุดแต่ง 4-5 หมื่นใส่ให้ฟรีนะครับก็ใครที่ต้องการรถไปวิ่งงาน
โอ้โห จ้ะ
น้องนัทคนนี้บอกว่าเอาโปรมาให้เอารถมา
เอาโปรแรงๆมาให้เลยจ้ะพี่จ๋า
จ้ะ วิกฤตแบบนี้โควิดรอบ 4 รอบ 8นะก็ช่างมันครับนะฮะมาแล้วก็ต้องสู้ครับนะ
โอ้โห ต้องสู้กันเด้อ
อยู่กับมันนะครับมันไม่น่าจะหายง่ายดูตรงนั้นเนี่ย
แต่ได้รถคันนี้ไปแล้วหากินได้มากกว่านั้น
ใช่นะครับแล้วบอกว่าปีนี้ผ่อนสบายนะครับเรามีโปรช่วยผ่อน
จ้ะ สบายมาก โอ้โห
มีไอ้นู่นไอ้นี่นั่นโอ้เยอะครับนะวันนี้มากับรถอะไรครับน้องนัตตี้
ครับ All New Mitsubishi Triton 2.5 GL ปี 2019 เด้อ
นัตตี้
นัตตีก็ได้นะสื่อก็ได้
มีย้อนนัตตี้เรียกชื่อผิดนะฮะไททันไอ้หน้ารอนะครับเครื่อง 2,400 2,500
จ้ะ จำใครมาหรือเปล่านัตตี้อ่ะ
ไม่รู้ลืม
สาวแก่สาวแม่ไม้หรือเปล่า
ไม่มี
ไม่ใช่เหรอ มา
เดี๋ยวเครื่องอะไร 2,500 ใช่ไหมไอ้หน้ารอ
2,500 ครับ
นะครับไอ้หน้ารอนะวันนี้นะครับสีขาวสวยๆชุดแต่งแพงๆใส่ให้พร้อมใช้งานนะครับวันนี้เปิดราคาขายเพียงแค่
จ้า 439,000 บาทพี่จ๋า
ราคาแบบว่าน่าจับต้องนะ
ย่อมเยา
นานเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ
ปี 19 นะ
นะฮะปี 19 นะครับแล้วก็วันนี้เราให้เอารถเพียงแค่
จ้า 0 บาท0 บาท0 บาทจ้ะพี่จ๋า
ทุนบาจานะครับผมนะแล้วปีนี้สุดพิเศษอลังการนะครับวิงเบอร์ <laughs> นะ
สุดสกิงวิงเกอร์ ครับ
ปีนี้ทั้งปีเอาผ่อนเพียงแค่
5,000 บาทเด้อ
5,000 นะครับผมปีหน้าค่อยผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
8,500 บาทจ้า
จ้าน้องนัทคนนี้คนสวยนะฮะช่วยค่างวดช่วยจ่ายให้เดือนละ
3,500 บาทนานถึงสิ้นปีไปเลย
โอ้โห อ่ะโอเคครับโอ้เยอะแล้วนะครับมาดูยนต์โฉมไอ้หน้ารอไฟหน้าโคตรสวยเล็กๆไฟอันนี้ไฟอะไรไฟเลี้ยว
ขาวมาก เขาเรียกว่า เป็นลูกคนจีน
นะครับ
ตาตีบ
โฉมใหม่แล้วกันอันนี้หน้ารอนะครับนะเรื่องสไตล์ไม่ต้องพูดถึงว่าหล่ออยู่แล้วนะฮะ
จ้ะ สเปค คือแบบเห็นกันอยู่นะ
<laughs> อะไรเห็นเนี่ยอันนี้คือไม่รู้เลย
เห็นไง ดูรวยๆ
อ๋อรู้รวยนะครับล้อ TE
จ้ะ
37นะครับจากโชว์รูมของเรา
จากโชว์รูมของเราเลย
ใส่ให้เลยครับนะครับหรือว่าอยากได้ล้อเดิมก็บอกมา
จ้า ก็บอกมา
เดี๋ยวจัดให้นะครับ
เจอจัดให้เด้อ
ล้อส่วนใหญ่เป็น TE นะ
เป็น TE 37 แต่ก็เรียกได้4ลาย
ตอนเดียว นะครับ จ้ะ
มี T37 RPF1 CE8 RE30 จ้ะพี่จ๋า
จ้ะ ว่ามานะครับก็นี่สีขาวเอาข้างในรีวิวข้างในหน่อยเปิดมา
ใหม่มากนะคันนี้
ฮะ
ใหม่มาก
ใหม่เลยเหรอ
จ้ะ
โอ้โหปี 19
โอ้โห ไม่50,000 โล
ปี19ไม่50,000 แอร์เหมือนพายุเลยเนี่ย
จ้า ขับอยู่ประมาณปีละ20,000 กว่าโล
25,000โดยประมาณ
25,000จ้ะโดยประมาณเด้อดูภายในดิมันใหม่แล้วแบบแอร์แบบ
นะครับ เฮ้ยผมหายไปเนี่ย
อะไรคือแอร์เย็นขนาดนี้ดูผมปิว
แอร์มันพายุ
จ้ะ
รถปี19น้องนัท
ไม่ใช่ละ
มาอยู่แล้ว
จ้า ใหม่อยู่แล้วนะคะมีวิทยุให้เอาไว้ฟังเพลงสบายใจเฉิบเวลาไปส่งงานส่งของเด้อแล้วก็เกียร์5 สปีดจ้า
เฮ้ย เบาะหนังนะน้องนัทเห็นไหม
เบาะหนังค่ะ
นี่นะครับแล้วก็พื้นจะเป็นหนังนะครับเวลา
เทา จ้ะ
เช็ดหรือว่าดูแลก็ดูแลง่ายนะครับไม่ใช่พรม
เนียบมากเลยพี่จ๋า
นะครับ
น้ำซอกประตูเดิม
เดิมหมดครับนะ
จ้ะ
ตะเข็บก็เดิมนี่ตะเข็บประตูเดิมเลยโอ้โหโอ้โหไม่เคยแหกเลยแน่นเลยโอ้โหอย่างแน่นเลย
แหกแน่นมากเลย
โคตรแน่นครับนี่ฮะ ตะเข็บประเตอร์
ปัตเตอร์
ตะเข็บประตูเดิม
ความ
นะฮะเราเล่นมุกครับคุณอย่าไปซีเรียสนะครับ
จ้ะ มันเป็นมุกมันเป็นมุก มันต้องมีผิดพลาดกันบ้างเพราะว่าเราโดนสด เราไม่ได้ตัดต่อ
นะครับ
จ้ะ
สวยๆจากคันนี้นะครับนะนี่นะครับแล้วก็มาดูนี่ของเรานี่ครับคอกใหม่
โอ้โห
นะครับดูรถ
คอกใหม่9ชั้น
นะใช้พี่เลยครับ
9 ชั้นครึ่ง
ดูช่วงล่างเห็นไหม
ครับ
นิ่มนะครับ
นิ่มมาก
นะฮะเห็นไหมโยกมือเปล่าเลยเห็นไหม
จ้ะ
นะครับกระทะผ่าของใหม่นะจ๊ะ
ให้ฟรีไปเลยพี่จ๋า
แล้วก็ยางบรรทุก ACD
โอ้โห
นะครับเสริมแดบให้อีก
เสริมแนบให้อีกนะ
เปลี่ยนโช้คให้อีก
จ้ะเปลี่ยนโช้คให้ด้วยนะคะ
พร้อมใช้งานนะครับข้างล่างก็สวยๆไฟท้ายสวยๆเห็นไหม
แถมจดอะไรให้อีกจ้ะ
จดทะเบียนใบวิศวะให้เลยนะครับลูกค้าไม่ต้องไปทำเอง
บ่ต้องไปเฮ็ดเองบ่ต้องไปยุ่งยากพี่น้อง
เราทำให้ลูกค้าก็เอาไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ
FC บอกว่าน้องนัทรีวิวกับไอเซมให้เอาบันไดมาง่อยเนี่ย
ได้
เอาบันไดมาง่อยเพราะว่าความสูงมันต่างระดับกันแต่ถ้าน้องนัทกับจ่าเข้มเป็นไงพอดีเลย
นะครับ สมมติ
พี่เสมมาสูงเกินไปพี่น้อง
สูงเกินไปเหรอ
จ้ะ smooth ค่ะ
เรียนมาน้อยครับเรียนมา
สมมุติหรือสมมุติคะ
สมมติ
จ้ะ
นะฮะ
ลิ้นรัวๆนะคะเพราะว่าใช้งานมาเยอะ
นี่ เรียนมันรัว นะครับนี่นะฮะสวยครับสวยตะเข็บสวยครับไม่มีชนมาอย่างแน่นอนนะครับตัดต่อเลขคัสซีตัวถังไม่มีนะครับพลิกคว่ำชนหนักก็ไม่มีนะครับเราแหกให้ดูทุกบานนะครับนี่นะครับแล้วก็มายนโฉมห้องเครื่องนะครับสวยงามพระราม12เลย
สวยงามตามท้องเรื่องสวยงามพระราม8
นี่ นะครับ น้องนัทดู ห้องเครื่องไหนเป็นไง
ดูแค่นี้ก็รู้ว่ามันใหม่แค่ไหน
ใหม่ไหม
จ้ะใหม่ อันนี้เขาเรียกอะไร
กระป
ท่อุ
กไอ้
กระปุกท่อน้ำใช่ไหมใส่คลิปเลย power จ้ะเครื่องนิ่งมากพี่จ๋าเห็นไหมสภาพไม่มีกระตุกกระตักกระตุกกระติกเลยนะ
power น้ำมัน power นี่เครื่องเดิมนะครับไป
ค่ะ
50,000 น็อตฝากระโปรงเคยแกะไหม
จ้า ไม่เคยแกะเลย
ไม่แกะนะครับเบรก ABS
เบรก ABS แล้วก็ตรงนี้เห็นไหม
สวย อะไร
มาร์คช็อคจากโรงงานยังอยู่ทุกอย่างทุกจุดนี่แก้เหมือนเดิม
เครื่องเดิมครับนะพี่น้องครับเอาไปก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียว
เอาไปใช้งานอย่างเดียว
จ้ะนะครับ
ใช้งานได้อีกประมาณเกือบ10 ปีอ่ะ
10 ปี
ค่อยได้เอาไปซ่อม
เลยครับเลยนะฮะอ่ะวันนี้รถของเราเอามาให้ดูนะครับรถบรรทุกสายหากินรถรั้วเพลาเดิมนะครับผมนะกับ
จ้ะ วัยรุ่นสร้างตัว
จ้ะมิตซูบิชิ
ไททัน 2.5 GLX ปี 2019 จ้า
จ้านะครับวันนี้เปิดราคาขายเพียงแค่
439,000 บาทเด้อ
นะครับแล้วก็ของแต่งวันนี้มูลค่า 40,000 กว่าบาทใส่ให้ฟรีเลยนะครับแล้วก็นะครับปีนี้นะครับเราให้ผ่อนเพียงแค่
จ้า ให้ฟรีเลย 3,000 เอ้ยให้ผ่อนเพียงแค่ 5,000 บาทจ้า
5,000 บาทนะครับปีหน้าค่อยผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
8,500 บาทไปเลย
นะครับผมนะเราช่วยจ่ายค่างวดให้เดือนละ
3,500 บาทนานถึงสิ้นปีไปเลยพี่จ๋า
โอ้โหนะฮะช่วยผ่อนถึงสิ้นปีผ่อนสบายสบายชิวๆนะครับแล้วจองวันนี้นะครับเราแถมบัตรน้ำมันมูลค่าอีก
จ้ะ สบายสบายเด้อ 1,000 บาทจ้า
โอ้โห โคตรเยอะเลยนะฮะนะครับของแต่งเยอะๆแบบนี้ใส่ฟรีนะครับใครไม่เอาบอกได้จะถอดออกให้
จ้ะ
<laughs> นะครับแล้วใครดูคลิปวิดีโอนี้นะครับรับสิทธิพิเศษนี้ไปเลยครับจองวันนี้ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
ภาษีให้ประกันให้
ฟรี ฟรีจ้า
แม็กใหม่ให้ยางใหม่ให้ถ่ายของเหลวให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟิล์มรอบคันให้ประดับยนต์ให้
ฟรี ก็ฟรี ฟรีจ้า ให้ฟรี ฟรี ฟรี
ส่งรถให้ทำสัญญาถึงหน้าบ้านให้รับประกันอะไรล่ะ <laughs> ส่งรถให้
ก็ฟรี 1 ปีเต็ม <laughs> ฟรี
นะครับรับประกันอะไรนะราคาขายให้
ฟรี
1 ปีเต็ม <laughs> อะไรมั่วเลยเนี่ย
<laughs>
แล้วก็มีบริการช่วยเหลือนะฉุกเฉินให้อีก1 ปีเต็ม
จ้า
นะครับจากเรานะแล้วจองวันนี้นะครับลุ้นจับแจกมอเตอร์ไซค์อีก
1 คันไปเลย
โอ้โหนะครับพร้อมของแต่งมูลค่า 40,000 บาทนะฮะเอาไปเลยครับผมนะ
แถมเติมน้ำมันให้อีก 1,000 บาท
โอเคฮะฝาก
ครับ
FC เลยครับน้องนัทจ๋า
ฝาก FC ที่อยู่ทางบ้านที่อยากจะซื้อจะจองไททันคันนี้เอาไปทำกินเอาไปค้าขายร่ำรวยเฮงๆนะคะทาง Facebook ลิงก์ไลน์จะปักหมุดอยู่ด้านบนส่วน YouTube ลิงก์ไลน์จะปักหมุดอยู่ด้านล่างกดแสดงเพิ่มเติมเอาแล้วก็ทักมาได้เลยจากเข้มกับน้องนัดรอจองอยู่เด้อแล้วก็
จ้า
FC ท่านไหนนะคะที่แนะนำให้เพื่อนมาซื้อกับเราได้เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย 3,000 บาท FC ท่านไหนนะคะที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับเราบ่อยๆเดี๋ยวลุ้นจับแจกเสื้อ FC ไปเลย1ตัวแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe สั่นกระดิ่งกิ้งๆในช่องทาง YouTube เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยเด้อ
มา ตอนเดียวผ่อน 5,000 ออกรถ0
จ้า
บาท
ครับ